สิ่งที่ควรพึงระวังเวลาพี่น้องมาหาเห็ดนะคะ นี่เลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าตัวเขาใหญ่ยิ่งกว่าหลอดอีกนะคะ ตัวใหญ่มากทุกคนเท่ากับนิ้วก้อยของเราเลยนะคะ โอ้ โตกว่านิ้วก้อยเราอีกทุกคน <laughs> อันนี้ทุกคนเขาก็มาหาอาหารของเขาเนาะธรรมชาติของเขาค่ะ เห็ดที่เห็นอยู่นี้กินได้นะคะ ทุกท่านเป็นเห็ดร่มจ้าเป็นเห็ดร่ม ซึ่ง บางวันนะคะ เราก็มาเห็นเขากำลังกินอยู่เหมือนกันนะคะ แต่วันนี้เขาน่าจะอิ่มแล้วทุกคน เห็นไหมคะ ร่องรอยตรงโคนนี่ค่ะ เป็นร่องรอยการโดนแมลงโดนบุ้ง อ่ากัดกินเนาะ นี่คือด้านในของเขานะคะ อุดมสมบูรณ์ค่ะทุกท่าน อุดมสมบูรณ์นี่ทุกคน เขานิ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ทางด้านโน้นก็มีนะคะ เห็ดร่มค่ะ อ่าจะเล่าสู่ฟังค่ะทุกท่านเห็ดร่มนี้ เป็นเห็ดที่ไม่นิยมรับประทานโอ้โหทุกคนกิ้งกือ เยอะมากเลยนะคะ ทุกท่านนี่ต้องเดินต้องดูดีๆนะคะ และมีแต่ตัวใหญ่ๆด้วยค่ะ ทุกท่านอ่าเห็ดร่มนะคะ เป็นเห็ดที่รับประทานได้ แต่ซึ่งไม่ค่อยนิยมรับประทาน เพราะว่า เขาจะมีลักษณะที่คล้ายกับเห็ดเบื่อมากนะคะ ทุกท่าน ซึ่งบางทีก็แยกแทบจะไม่ออกเลยเนาะถ้าใครที่ไม่เขาเรียกว่า อ่าไม่เคยกินจริงๆเนาะจะแยกไม่ออกว่าอันไหนเห็ดเบื่ออันไหนเห็ดร่มฉะนั้นนะคะ ใครที่ไม่เคยรับประทานก็ ไม่แนะนำให้รับประทานเนาะเกรงจะไปอ่ารับประทานถูกเห็ดเบื่อเข้านะคะ เห็ดร่มจะมีลักษณะดอกใหญ่นะคะ ขาจะสูงโปร่งนะคะ เห็ดร่ม และสะเก็ดด้านหลังของเขาจะเรียงตัวสวยงาม แต่เมื่อถูกฝนอ่าถูกฝนถูกน้ำค้างสะเก็ดด้านหลังก็จะหลุดออกไปนะคะ นี่ค่ะ ดูกันชัดๆเลยนะคะ คล้ายเห็ดเบื่อนะคะ ทุกท่าน หรือบางคนก็ เข้าใจค่ะว่าอันนี้คือเห็ดร่มแหละ แต่ไม่รับประทาน บางคนเขาก็ไม่รับประทานนะคะ ฉะนั้นค่ะทุกคนไม่ว่าจะกินอะไรเนาะถ้าเราไม่มั่นใจค่ะ ก็ดีแล้วค่ะ ไม่มั่นใจก็ไม่ควรรับประทานนะคะ ทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นเห็ดอะไรชนิดใดเนาะเพราะว่าการรับประทานอะไรที่เป็นธรรมชาตินี่ค่ะ มันก็มีทั้งคุณและโทษนะคะ ฉะนั้นจะกินอะไรนะคะ ทุกคนก็ควรศึกษาให้ดีเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดหรือเป็นสมุนไพรต่างๆนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ ล้วนมีทั้งคุณและโทษนะคะ ทุกท่าน วันนี้ก็พาทุกท่านมารู้จักกับเห็ดร่มเนาะนี่แหละค่ะ อ่าก็มีไม่มากค่ะ มีอยู่ประมาณหกเจ็ดดอกเนาะแต่ว่าดอกนี้คือใหญ่มากทุกคน ใหญ่ขนาดไหนทุกคนดู อันนี้มือมือของเรานี่ถือว่าใหญ่แล้วนะ ดูค่ะ ดูเรามาจับเห็ดร่มเห็นไหมทุกคน <laughs> มือเรากลายเป็นมือเล็กๆไปเลยนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ